ด้วยที่พี่นายอะครับเขาเป็นนักกีฬาโรงเรียนใช่ไหมในทุกๆวันนะครับหลังเลิกโรงเรียนพี่นายก็ต้องไปซ้อมกีฬาซ้อมวิ่งผมเองก็ต้องนั่งรอพี่นายจนกว่าพี่นายจะซ้อมเสร็จแล้วเราก็กลับด้วยกันแต่ระหว่างที่เรานั่งรอครับคือสายตาผมอะครับก็จะชอบแบบว่าแอบไปมองตรงกางเกงพี่นาย <laughs> อาจจะเป็นว่ามันน่าดูมั้งครับตอนนั้นพี่นายเองเขาก็เป็นคนหุ่นดีใช่ไหมครับคือเราก็แอบมองแล้วก็บางทีก็แอบคิดไปในใจนะคือมันมันก็มีความแอบฟินนะทั้งที่ตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กนะครับ ตรุษจีนที่ออสเตรเลีย แต่ไม่ใช่ซิดนีย์นะคนละเมือง ทุกคน ที่เมืองที่ผมอยู่มันผ่านตรุษจีนมานานนะแต่ว่า เขาจัดตรุษจีนย้อนหลัง น่ารักมาก ให้คนมาถ่ายรูปด้วย ไหน ขอถ่ายเซลฟี่ <laughs> เนี่ยเขาก็จัดเป็นบูธอะ ครับก็จะมีเป็นบูธขายอาหารใช่ปะ แต่ว่าพอดีพอดีผมซื้อเป็นชาไข่มุกมาแล้วน่าจะไม่ได้กินหรอก เออแปลกเหมือนกันทั้งที่มัน ผ่านตรุษจีนมาหลายวันแล้วนะทุกคน แต่ว่าเขาก็ยังจัดอยู่เนาะ เดินดูว่าเขามีอะไรกันบ้าง โอ้เป็น อันนี้อะไรครับเป็นบาร์บีคิว คล้ายๆกับ lamb อ๋อจริงด้วยครับเป็น lamb เป็น lamb บาร์บีคิว กับ เสียดายผมกินข้าวแล้วอะน่าจะ ไม่ได้กิน น้ำปั่นนะครับแตงโม เหมือนบ้านเราเลย อันนี้ก็ขนมผมจำไม่ได้ขนมอะไรก็ไม่ ก็จะเป็นซุ้มอ่ะ อันนี้ขายเครื่องสำอางเหรอของผู้หญิง เออ โอ้ อะไร ผมไม่รู้ว่ามีตรงนี้ด้วยเพราะว่ากินข้าวมาแล้วก็เลย ไม่ได้ <laughs> เตรียมตัวมากินตรงนี้ ถ้ารู้ว่า sorry ถ้ารู้ว่ามีกับข้าวก็จะมากินตรงนี้อันนี้ก็น่ากิน เป็นปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้ เออ ครับมันเป็นตรุษจีนย้อนหลังแล้วเขาก็จะมีแบบที่แบบให้คนนั่งกิน ทั้งสองข้างนะ เนี่ยข้างนู้นเออฝั่งนู้นก็มีครับผมไม่ไปเดินนะเพราะว่าผมจะไปนั่งเล่าเรื่อง <laughs> เมื่อยเมื่อยเมื่อยแต่ว่าตอนนี้หาที่นั่งก่อน หาเก้าอี้นั่งก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คือตรงนี้ก็เป็นที่ท้ายงานนะครับเขาจะจัดเป็นเก้าอี้ให้คนมานั่งทานข้าวใช่ไหม เออผมก็มานั่งตรงนี้แหละเพราะว่าผมก็ว่ามัน น่าจะคุยรู้เรื่องครับเพราะว่าถ้าไปคุยในงานจริงก็คนเยอะเนาะเสียงอะไรก็อาจจะทำให้เราไม่รู้เรื่อง ครับสำหรับวันนี้ก็หลังจากที่ผมได้กินอิ่มไปแล้วเนาะก็มีแรงที่จะมาเล่าเรื่องสนุกๆให้เพื่อนๆได้ฟังเหมือนเดิมนะครับผมส่วนเรื่องโซนวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอะไรใช่ไหมคือมันเป็นเรื่องของพี่ เอฟ ซี ประจำท่านหนึ่งครับที่ได้ส่งเรื่องนี้มาให้ผมได้เล่าให้ทุกคนได้ฟังครับ ซึ่งผมอ่านดูแล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นประสบการณ์วัยเด็กของพี่เขาที่ซนๆเหมือนกันนะครับส่วนถ้าเนื้อหาที่มันค่อนข้างจะแรงเกินไปผมอาจจะไม่ได้เล่าทั้งหมดนะเพราะว่าด้วยที่ YouTube บางทีอาจจะแบนผมได้ดังนั้นผมจะเล่าแบบพอที่ผมเล่าได้ตามสังเขปแล้วกันนะครับผมโอเคครับคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนที่พี่เขาอยู่มสองครับด้วยที่แม่ของพี่เขาครับคือเปิดร้านขายอาหารอยู่ที่กรุงเทพนะครับแล้วทีนี้อาจจะไม่มีเวลาดูแลพี่เขามากเต็มที่ก็เลยได้ส่งพี่เขาไปอยู่กับลุงที่ปราจีนบุรีนะครับผม ตอนนั้นเองพี่เขาอยู่มสองแต่ด้วยพี่เขาอะครับรู้จักกับทางครอบครัวของลุงแล้วก็ลูกของลุงดีอยู่แล้วลูกของลุงก็คือพี่ไนท์ครับพี่ไนท์และตัวพี่เขาเองครับคือเป็นลูกชายคนเดียวกันทั้งคู่ดังนั้นคือพอทั้งสองคนที่เคยได้เจอกันอยู่แล้วตอนสมัยปิดเทอมตอนเป็นเด็กครับดังนั้นเวลาทั้งสองคนเจอกันก็ค่อนข้างจะสนิทกันมากเหมือนแบบเป็นพี่น้องกันจริงๆเลยเพราะว่าต่างคนก็ต่างเป็นลูกคนเดียวใช่ไหมดังนั้นนะครับพอพี่เขาจะได้อยู่กับพี่ไนท์เขาถึงไม่รู้สึกอึดอัดว่าเออแบบไปที่แปลกใหม่เพราะว่าตอนเป็นเด็กเขาเคยรู้จักมักจีกันอยู่แล้วใช่ไหมนั่นแหละครับพอวันที่จะย้ายไปอยู่ด้วยกันจริงๆมันก็มาถึงแล้วแม่ของพี่เขาเองก็ไปส่งที่ปราจีนบุรีซึ่งลุงเองในตอนนั้นก็ได้เตรียมหาโรงเรียนใหม่ไว้ให้พี่เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม และในตอนนั้นเองครับตอนที่ได้ไปเจอกับครอบครัวของลุงและพี่ไนท์เป็นครั้งแรกตอนนั้นเห็นเลยว่าพี่ไนท์คือเปลี่ยนไปมากครับด้วยที่เราเจอกันช่วงเป็นในวัยเด็กใช่ไหมแต่ตอนนี้คือพี่ไนท์อายุสิบแปดปีแล้วคือโตเป็นหนุ่มแล้วครับที่สำคัญครับพี่ไนท์เป็นคนรูปร่างสูงโปร่งครับมีกล้ามผิวขาวเพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาของโรงเรียนเป็นนักวิ่งของโรงเรียนนะครับพอผมได้เจอกับพี่ไนท์ครั้งแรกก็ค่อนข้างประทับใจครับเพราะว่าพี่ไนท์ค่อนข้างเป็นคนน่ารักเลยทีเดียว ตอนนั้นเองคือลุงกับป้าก็จัดให้ผมกับพี่ไนท์ครับได้นอนที่ห้องเดียวกันแล้วก็เตียงเดียวกันครับเพราะว่าเป็นเตียงที่ค่อนข้างจะไซส์ใหญ่เลยทีเดียวและเวลาไปโรงเรียนเราก็จะไปด้วยกันครับโดยมีพี่ไนท์ครับเป็นคนขับมอไซค์แล้วผมก็เป็นคนนั่งซ้อนครับด้วยที่พี่ไนท์ครับเขาเป็นนักกีฬาโรงเรียนใช่ไหมในทุกๆวันนะครับหลังเลิกโรงเรียนพี่ไนท์ก็ต้องไปซ้อมกีฬาซ้อมวิ่งผมเองก็ต้องนั่งรอพี่ไนท์จนกว่าพี่ไนท์จะซ้อมเสร็จแล้วเราก็กลับด้วยกัน แต่ระหว่างที่เรานั่งรอครับในทุกๆวันนะครับผมนั่งรอที่สแตนระหว่างที่พี่ไนท์วิ่งใช่ไหม คือสายตาผมอะครับก็จะชอบแบบว่าแอบไปมองตรงกางเกงเป้ากางเกงพี่ไนท์ <laughs> อาจจะเป็นว่ามันน่าดูมั้งครับตอนนั้นพี่ไนท์เองเขาก็เป็นคนหุ่นดีใช่ไหมครับแล้วก็ผิวขาวหน้าตาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แอบมองแล้วก็บางทีก็แอบคิดไปในใจนะคือมันมันก็มีความแอบฟินนะทั้งที่ตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กนะครับ และนั่นแหละครับหลังจากที่พี่ไนท์เขาซ้อมเสร็จใช่ไหมคือในทุกๆวันน่ะคือก่อนที่จะกลับบ้านนะครับพี่ไนท์จะชอบพาผมไปทำอะไรสนุกๆก็คือการไปเล่นน้ำหลังโรงเรียนนั่นเองครับคือในหลังโรงเรียนครับมันจะมีถนนเป็นซอยเปลี่ยวๆเข้าไปซึ่งตรงนั้นจะไม่ค่อยมีคนเข้าไปครับข้างสองทางก็จะเป็นป่ากระถินนะครับแล้วตรงนั้นจะเป็นบ่อน้ำที่ใสมากๆเพราะว่าตรงนั้นนะครับมันเป็นบ่อน้ำที่คนสมัยก่อนนะครับเขาขุดเอาดินตรงนี้ไปถมสร้างเป็นถนนอะไรแบบนี้ครับดังนั้นบ่อน้ำตรงนี้ด้วยที่มันเป็นอยู่ที่ลับแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาครับมันจึงทำให้บ่อน้ำตรงนี้ค่อนข้างจะใสครับผมกับพี่ไนท์เองครับก็ชอบมาเล่นตรงนี้กันบ่อยๆเวลาก่อนที่จะกลับบ้านและทุกครั้งเองครับเวลาพี่ไนท์เล่นน้ำครับเขาจะถอดเสื้อผ้าเขาออกทั้งหมดเหลือแค่กางเกงในตัวเดียวใช่ไหมซึ่งตอนนั้นผมก็จะเห็นเป้าเห็นอะไรของพี่ไนท์คือเป็นเรื่องปกติมากและด้วยความเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคือเวลาเล่นน้ำกันแน่นอนครับมันก็ไม่ใช่เล่นธรรมดาก็ต้องมีการหยอกกันพี่ไนท์เองก็ชอบมาหยอกมาจี้แล้วบางทีก็ชอบมาโอบด้านหลังผมอะครับจนบางทีอะครับเป้าของพี่ไนท์เองก็ชอบมาถูข้างหลังผมแล้วตอนนั้นเองมันก็ทำให้ผมรู้สึกแบบว้าวุ่นเป็นพิเศษอะไรคือแน่นอนครับเราอาจจะเป็นเด็กก็จริงอาจจะไม่เคยมีอะไรก็จริงแต่ด้วยความที่มันกำลังเป็นวัยรุ่นนะผมเชื่อว่าความรู้สึกนี้มันต้องเกิดได้กับวัยรุ่นทุกๆคนแน่ๆเลยนะครับซึ่งผมเองก็เกิดขึ้นแบบนั้นครับแต่ตอนนั้นก็ยังไม่กล้าคิดอะไรมากว่าด้วยเขาเป็นพี่ชายด้วยใช่ไหมถึงจะแอบชอบเขาบ้างนิดนึงก็เหอะและบ่อยครั้งเองครับหลังจากเล่นน้ำไปสักพักพี่ไนท์ก็จะมาปวดฉี่แล้วก็ชอบไปฉี่ข้างสระแล้วผมก็จะมักจะเห็นพี่ไนท์ยืนฉี่จากด้านหลังตลอดคือแต่คือไม่ได้เห็นปิกาจูของพี่เขานะครับแต่จะเห็นว่าแบบพี่เขาฉี่ไปอะไรเงี้ยเห็นแบบฉี่มันพุ่งอะไรเงี้ยคือเราก็จะเห็นลักษณะนั้นอยู่เรื่อยๆครับจนแบบมันเริ่มชินตา แล้วผมกับพี่ไนท์เองครับก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องปกติเลยก็คือหลังเลิกเรียนก็คือมาว่ายน้ำก่อนกลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็นอนด้วยกันมาโรงเรียนด้วยกันอย่างนี้ตลอดจนครับมีอยู่วันหนึ่งนะคือตอนนั้นน่ะจำได้ว่ามันเป็นวันเสาร์ลุงกับป้าครับต้องออกไปทำธุระข้างนอกแล้วทีเนี้ยด้วยที่ผมตอนเช้าผมผมก็ลงไปดูทีวีดูหนังดูการ์ตูนอย่างเงี้ยครับตอนเช้าตามภาษาเด็กคนหนึ่งครับผมแล้วป้าก็เลยบอกว่าเออได้ทำกับข้าวไว้ให้แล้วนะคือเดี๋ยวสักพักขึ้นไปปลุกพี่ไนท์ลงมากินข้าวด้วยส่วนตอนเย็นยังไงก็ไปหาซื้อกันกินเองแล้วกันเพราะว่าป้ากับลุงอาจจะกลับมาไม่ทันทำข้าวเย็นให้อย่างเงี้ยป้าก็ฝากบอกไว้อย่างเงี้ย แล้วสักพักครับพอป้ากับลุงได้ออกไปผมก็เลยได้ขึ้นไปครับเพื่อที่จะปลุกพี่ไนท์ครับลงมากินข้าวด้วยกันจังหวะที่ผมเดินเข้าไปใช่ไหมผมก็เรียกแล้วแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับผมก็เลยเปิดประตูเข้าไปครับโอ้โหผมนี่ถึงกับช็อกต้องเหวอเลยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะสิ่งที่เห็นก็คือพี่ไนท์ครับกำลังใส่กางเกงบ็อกเซอร์แล้วก็นอนดูหนังผู้ใหญ่อยู่ <laughs> แต่คือแค่ไม่รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกไม่ตกใจเลยนะกับที่ผมเข้าไปเห็นอะไรแกแบบนั้น ในทางกลับกันครับแกได้เรียกผมครับมานั่งอยู่ข้างๆเตียงว่าเอ้ยมานี่สิอะไรแบบเนี้ยนั่นเองครับผมก็เลยได้เข้าไปนั่งอยู่ข้างๆกับพี่ไนท์แล้วพี่ไนท์ก็เลยถามผมว่าเรื่องนี้เคยดูเปล่าอะไรเงี้ยผมบอกไม่เคยเฮ้ยเนี่ยพี่เคยดูหมดแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยถามไปจริงดิอะไรเงี้ยจบคำถามแค่นั้นครับพี่ไนท์จับมือของผมครับไปแตะปิกาจูแก ตอนนั้นคือเป็นความรู้สึกที่ผมตกใจมากนะ แต่ด้วยที่แกจับไปอย่างนั้นผมก็ยังไม่ชักมือออกแล้วแกก็ถามต่อว่าเชื่อยังล่ะอะไรเงี้ยก็พูดแบบเหมือนปนตลกตลกอะไรเงี้ยผมบอกไม่เชื่อผมก็พูดแบบแกล้งแกไปอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นนะครับจากที่ผมบอกไม่เชื่อแค่นั้นแกถลกกางเกงแล้วก็เอามือผมไปจับกิกาจูแกแบบนั้นเลย ซึ่งตอนนั้นนะครับในใจผมก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้จับอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> แล้วทีนี้ครับก็พอแกได้ให้ผมทำอย่างนั้นจริงๆก็เลยได้ขยำอยู่สักพักครับแต่ว่าตอนแรกมันก็ไม่แข็งอะไรนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพี่แกไม่ได้รู้สึกอะไรหรือไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบนี้ครับเขาก็ให้ผมจับอย่างเงี้ยสักพักอยู่ดีครับแล้วสักพักพี่เขาก็พูดขึ้นมาว่าเอ้ยหัวบังทีวีว่ะจากนั้นนะครับพี่เขาทำไงรู้ใช่ไหม แกกดหัวผมครับลงไปแล้วก็เอาไปนาบที่หน้าท้องแกก็คือเอาหัวแกไปหนุนหน้าท้องแกครับซึ่งตอนนั้นตอนที่หัวผมไปถึงหน้าท้องแกครับไอ้น้องพิกาจูแกครับกับหน้าผมอะเรียกว่าแทบจะชนกันอยู่แล้ว <laughs> แต่ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ครับแกก็เลยพูดขึ้นมาว่า อยากลองอมเป้าเลย <laughs> คิดว่ายังไงครับคือทุกๆคนตอนนั้นคิดว่าถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะทำยังไงคือเหมือนอาหารมาเสิร์ฟต่อหน้าเราจะกล้าปฏิเสธไหมแน่นอนครับผมก็ด้วยที่ความมีความแอบชอบพี่เขาเล็กๆอยู่แล้วใช่ไหมก็เลยจัดให้พี่แต่ด้วยที่ความทำไม่เป็นครับก็อาจจะทำเก้ๆกังๆพี่ไนท์ก็เลยได้สอนครับสอนวิทยายุทธให้ว่าต้องทำยังไงใช้ลิ้นยังไงเข้าท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยครับจนวันนั้นนะครับผมกับพี่ไนท์เองก็ได้สนุกกันไปสามรอบ และพี่ไนท์เองก็ได้ไปอาบน้ำครับแล้วก็หลังจากนั้นเองก็ได้สอนวิทยายุทธท่าอื่นให้ผมไม่ว่าจะเป็นทั้งลุกทั้งนั่งทั้งมือทั้งปากคือมาหมดทุก step ครับผมและเมื่อเราได้เกินเลยกันมาถึงขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับพอทุกๆวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยผมกับพี่ไนท์ก็ชอบจะมักมาเล่นสนุกกันอย่างนี้ตลอดโดยเฉพาะวันไหนที่ป้ากับลุงไม่อยู่นี่คือเป็นวันสนุกมากๆแต่ด้วยความสุขที่มันมีมากขนาดนี้วันหนึ่งก็ต้องมีจุดจบใช่ไหมครับแล้ววันหนึ่งที่พี่ไนท์เองอะครับเขาเรียนจบม หก เขาก็ต้องไปเรียนต่อที่อื่นนะครับจำได้ว่าตอนนั้นพี่ไนท์เขาจะไปเรียนต่อที่จันทร์เกษมโอตอนนั้นพอผมรู้นี่คือผมถึงกับขั้นร้องไห้เลยเพราะรู้ว่าต้องไม่ได้เจอพี่ไนท์อีกแน่ๆเลยอย่างเงี้ยแต่ด้วยครับคือพอพี่ไนท์อะครับพอไปเรียนต่อที่จันทร์เกษมจริงถึงวันหยุดจริงๆพี่ไนท์ก็กลับมาเหมือนเดิมครับพอกลับมาแล้วก็นัดกันไปเล่นกันสนุกๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นที่สระน้ำหรือบ้านลุงหรือว่าที่ไหนที่เราสามารถเล่นได้ครับเราก็ยังทำกันแบบนี้เหมือนเดิมจนพี่ไนท์โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็วันนึงก็มีครอบครัวมีลูกมีเมียเป็นที่เรียบร้อยครับแล้ววันนี้เองด้วยเวลาที่มันผ่านมาแบบหลายสิบปีผมกับพี่ไนท์เองก็ไม่ได้มีอะไรอย่างว่ากันแล้วนะครับก็ยังเป็นพี่น้องที่รักกันเหมือนเดิมครับก็คือเป็นสุดที่รักเหมือนเดิม <laughs> แต่เราก็มีอะไรกันแบบนั้นแล้วก็นั่นแหละครับเป็นเรื่องของพี่ เอฟ ซี นะครับกับพี่ไนท์ที่ได้ส่งเรื่องสนุกๆแบบนี้มาให้ผมได้ฟังครับเพื่อนๆชอบเรื่องนี้หรือคิดเห็นกับเรื่องนี้ไงสามารถคอมเมนต์บอกผมได้จากด้านล่างนี้เลยนะ ส่วนใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ง่ายครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าต้องการเลี้ยงกาแฟผมก็สามารถกด Super Thanks หรือสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับหรืออยากดูเรื่องสนุกๆแบบนี้อีกก็สามารถกดได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับผมส่วนวันนี้ผมเองครับเชนช่อง G Label ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมบาย